งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรระดับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ทั้งภายในห้องสมุด และพื้นที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ดังนี้ จัดโครงการเปิดห้องสมุด Open Library ส่งเสริมการอ่านสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจาก นายภัทรสมบัติ กรรมการห้องสมุดประชาชน เป็นประธานในพิธี ภายในมีการจัดกิจกรรม วันรักการอ่าน กิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบเกียรติบัตรอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน จัดทำบันทึกข้อตกลงกับแหล่งเรียนรู้ สิบสี่ แห่ง นิทรรศการอ่านอร่อยตามรอยกรมสมเด็จพระเทพ เวิร์กช็อปอ่านอร่อย ชาใบเตย ขนมเม็ดขนุน ขนมตะโก้ ขนมถั่วแปบ เกมการอ่านกลบทไทยหลง และภูมิพยัคฆ์ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบสี่ แห่ง เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้รับบริการได้เข้าถึงสื่อต่างๆได้อย่างทั่วถึง โดยมีผู้รับบริการ หนึ่งพันแปดสิบเก้า คน ผู้ร่วมกิจกรรม สามร้อยสิบเจ็ด คน กิจกรรมเล่มนี้มีเรื่องเล่า ภายใต้นวัตกรรมก็เลยเล่าสู่กันฟัง เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีการบันทึกการอ่าน จากหนังสือเล่มโปรด พร้อมกับเล่าเรื่องราวของหนังสือที่ครูโปรดปรานในที่ประชุมประจำเดือนให้เพื่อนครูฟัง และยังทำเป็นพอดแคสต์ นำไปเผยแพร่บนโซเชียลมีเดียทางออนไลน์ เพิ่มช่องทางในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อ่านหนังสือบนโลกออนไลน์ด้วย เป็นการสร้างวัฒนธรรมการอ่านทั้งในองค์กรและบนโลกออนไลน์อีกด้วย จัดกิจกรรมห้องสมุดต่างวัย เอ็กซ์ วาย แซด เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านตะกร้า ตำบลราชพัฒนา เพื่อสร้างพื้นที่ให้คนต่างวัยในชุมชน ได้เรียนรู้และอ่านหนังสือไปด้วยกัน ช่วยลดช่องว่างระหว่างวัยให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งในครั้งนี้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำขนมเม็ดขนุน ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวย การตัดตุงไส้หมู หรือพวงมโหตร เป็นการสืบทอดศิลปะการตัดกระดาษของโบราณ พร้อมทั้งมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ส่งเสริมให้เด็กๆได้แสดงถึงความกตัญญู เคารพผู้ใหญ่ สืบทอดวัฒนธรรมอันดีของชุมชน ทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมหลากหลายวัย เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความสุข สร้างโอกาสพบปะพูดคุย มีผู้ร่วมกิจกรรม สามสิบห้า คน ได้รับการนิเทศ ให้กำลังใจจากนางคำล่าพันหนองว่า ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ตามโครงการปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ ณ บริเวณโรงเรียน บ้านหนองบัวคูสองห้อง ตำบลหนองบัวแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้นำกิจกรรมนิทรรศการอ่านอร่อย ตามรอยกรมสมเด็จพระเทพ กิจกรรมอ่านอร่อย ทำง่ายได้อาชีพ ขนมตะโก้ใบเตย ขนมถั่วแปบ แสดงและจำหน่ายสินค้า โดยได้รับเกียรติจากนาย นพสิทธิ์ อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธี เยี่ยมชม มีผู้ร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน นอกจากนี้ บรรณารักษ์ยังมีภารกิจอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายดังนี้ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงานข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานสกรประจำจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ สี่ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมบุคลากรประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อมอบหมาย ติดตามและดำเนินงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาทักษะและสมรรถนะวิชาชีพกำลังคน Upskill Reskill เพื่อลดภาระของผู้ปกครอง หลักสูตรการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี สืบค้นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยแอปพลิเคชัน คลายริส สำหรับการประกอบอาชีพ และการเข้าใช้งานห้องสมุด ณ วิทยาลัยเทคนิคพยัคฆภูมิพิสัย วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านคุณธรรม จริยธรรม เนื่องในประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้บุคลากรในสังกัด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป และสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายงานผลการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะ